สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีครับ ห้อง สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ นี่คุณนาย นี่พระเอกเราวันนี้ ผู้เบา เพชร มาพี่เร็ว มาพี่เร็ว พระเอก พระเอก พระเอกบอกหาเที่ยวมื้อนี้ พระเอกเป็นหยังน้อบอกหาเที่ยว ฮะ อยากออกหาเที่ยว ดูพระเอกเรานะคะ ไปบ่ได้ เป็นจั่งใด ฮะ เป็นจั่งใดคือไปบ่ได้ เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ เจ้า เจ้า ฮู้แล้วเป็นหยังจั่งอัน เจ็บขาเบิ่งนี่มีแผลอยู่นี่ เออ ขาหน้า บางวันคือย่างบ่อันนี้ โอ้ย ใช่หยังดอกเนาะท้อง โอ้ย เจ็บขา ใส่เบิ่งให้แม่เบิ่งเบิ่ง นี่นะ ข้างนี้นะ โอ้ โอ้ ข้างนี้ โอ้ เจ็บขา ไปถือหยังมานี่ หื ถือหยังมา ไปเล่นตำหยังมา เป็นผู้บ่าวมื้อนี้ไปบ่ได้แล้ว ขาหัก อันนี้จักอีหยัง ฮะ จักอีหยังเนาะ มึง ใส่หม่องนั้น เก็บบ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งให้แม่เบิ่ง เบิ่ง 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 โอ้ ถืออีหยังเนาะ ไปเล่นตำอีหยังมา คนเก่ง คนเก่ง เดี๋ยวก็หาย ไปบ่ได้แล้ว ใส่คุณนาย คุณนายมาพยาบาลให้แน่พุ่น ใส่กาห้องแล้ว ไล่กาเลยเร็ว มาทำไมอุ้ม นี่มาเบิ่งขาให้เขาแน่นี่ ขาเขาเก็บเข้าไปบ่ได้มื้อนี้ ติ ขาเก็บติไสเก็บหม่องใด ฮะเพชร เก็บหม่องใดเก็บหม่องนี้ เออ เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้า แล่นตำหยังบูนี่ ไปเท่าไหร่ หืม แล่นตำหยังมา โอ้ยทอง หืม มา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 พี่มาพี่มาพี่ หนาวบ่ หนาวบ่ฮะ อีหลาหนาวบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อากาศช่วงเช้าๆนะคะก็เย็นๆอยู่ค่ะพี่น้อง พระเอกไปบ่ได้มื้อนี้พระเอก ขาหักแล้ว ไปเที่ยวบ่ได้แล้ว หยังหยังอยากไปหาเขา เฮ้ยเฮ้ย อยากไปเล่นน้ำหมูเขา บอกให้พ่อมาแก่ว่าไปเล่นน้ำหมูพุ่น ไปนั่งเล่นน้ำตังไป นั่งขี้ผูใครยังลึงเนี่ย เฮ้ย อยากไปนะเขาตี อ่ะนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงคือตังนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง นั่งลง เออ ตังตังมาพี่ตัง เอิ้นว่า ตังตัง ตังตังเอิ้นตังตังเร็ว ตังตังเอิ้นตังตังก่อน นอนกองกันเลยอยู่ พระเอกไปบ่ได้เนาะพระเอกมันนี่ เพลงนี้เที่ยวบ่ได้ แต่บ่ฮู้เด้อว่าสิอยู่บ่ <laughs> นอนเฝ้าหน้าบ้าน เอิ้นตังวะ ตัง เอิ้นดังๆ วะ ตัง ตังตัง เอิ้นตังตังแล้ว นั่งกองกันอีหลีอยู่ เด็กน้อย เฝ้าต้นไม้ติตัง เฝ้าต้นไม้แม่นบ่ บรรยากาศช่วงเช้าๆ แดดกำลังสิออกพี่น้อง แดดกำลังสิออก มาฮอด หนาวอยู่จักหน่อยนี่ก็อุ่นแล้ว แดดมา แหน่ อย่าไป อย่าไปตัง <laughs> ตามรถซาเล้งเขา มา อย่านักเลงบอกตัง ซาเล้งบ้านทองเพชรนะคะ เพราะว่าบ้านทองเพชรหมาหลาย คุณนายก็เลยเป็นคู่อริ เห็นบ่ได้ อุ้ย อุ้ย งัดง่าแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ